สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวขายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson รุ่น EMP หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับนี่คือ Epson Projector EMP หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับสำหรับสเปคเจ้า Epson Projector EMP หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ ความสว่างนะครับ สองพันสองร้อย ลูเมนนะครับ Contrast Ratio สี่ร้อยต่อหนึ่ง ความละเอียด หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด หรือว่า XGA นะครับ สภาพเครื่องก็ เก่าตามกาลเวลานะครับ แต่ยังคงสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องนะครับ ทดสอบกันเลยครับคุณผู้ชมครับ ผมทดสอบฉายใส่กำแพงนะครับนี่ครับ เปิดไฟไว้ด้วยนะครับหนึ่งหลอดนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่า จะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับ Epson Projector EMP หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ ความสว่าง สองพันสองร้อย ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ ลำแสงก็พุ่งออกมาปกตินะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ เครื่องก็สวยทีเดียวนะครับ ผมทดสอบกับ โน้ตบุ๊กนะครับ วันนี้ผมต่อกับโน้ตบุ๊กไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบนะครับ ฉายภาพยนตร์นะครับอ่ะไปดูกันเลยนะครับ ผมฉายผ่านโน้ตบุ๊กนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็ฉายออกจอนู่นเลยนะครับ ฉายออกกำแพงนะครับ วันนี้ไม่ได้ทดสอบกับจอนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Epson Projector EMP หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ สองพันสองร้อย ลูเมนนะครับ ดูดูความสว่างนะครับคุณผู้ชมครับ แจ่มสว่างทีเดียวครับคุณผู้ชมดูครับ ทดสอบด้วยภาพยนตร์เรื่อง Fast เก้านะครับคุณผู้ชมครับ สวยงามนะครับสำหรับเจ้า Epson ตัวนี้นะครับ ทดสอบกับ โน้ตบุ๊กนะครับ เดี๋ยวเราไปดูลำแสงข้างหน้ากันนะครับอ่านี่นะครับคุณผู้ชมครับดูลำแสงนะครับที่พุ่งออกมานะครับที่ ปล่อยออกมานะครับคุณผู้ชมครับก็สวยงามนะครับ สองพันสองร้อย ลูเมนนะครับ Epson Projector EMP หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็สวยงามนะครับภาพนะครับคุณผู้ชมครับดูครับ ภาพสวยงามทีเดียวนะครับนี่ผมทดสอบกับโน้ตบุ๊กนะครับแล้วก็ฉายเข้า กำแพงเลยคุณผู้ชมดูภาพนะครับคุณผู้ชมครับสวยงามจริงๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะ สองพันสองร้อย ลูเมนนะครับ สำหรับเจ้าโปรเจคเตอร์ EMP หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับเสนอขายนะครับในราคา หกพันห้าร้อย บาทนะครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด นะครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ